สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะคะ ก็คือเราจะมาพิสูจน์รูปสี่เหลี่ยมนี้กันนะคะ สร้างรูปสามเหลี่ยม ABC ให้มีด้านประกอบมุมฉากยาว A และ B ต่อ AC ไปถึง D ให้ AD เท่ากับ A ลาก DE ตั้งฉากกับ AD ให้ DE เท่ากับ B ลาก AE และ BE นะคะ สามเหลี่ยม ABC จะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ADE แบบด้านมุมด้านนะคะ จะได้มุม y บวกมุม x เท่ากับ 90 องศาค่ะ ดังนั้นมุม EAB จะเท่ากับ 90 องศา เรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยนะคะ ก็คือพื้นที่ เขียนย่อนะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม B C D E จะเท่ากับพื้นที่รูปสามเหลี่ยม A B C บวกพื้นที่รูปสามเหลี่ยมอะไรคะ A D E นะคะ คือรูปนี้บวก A D E แล้วก็บวกพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมอะไรอีกคะ B A E โอเค ครูขอย่อส่วนหน่อยนะ ได้แล้ว แล้วพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม D E B C คือเศษ1ส่วน2คูณ A บวก B รูปไปด้วยนะคะ คูณด้วย A บวก B จะเท่ากับเศษ1ส่วน2 AB ก็คือพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ABC นะคะ บวกพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ADE คือเศษ1ส่วน2 AB บวกพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม BAE นะคะ ในรูปสามเหลี่ยม BAE BAE รูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะ บวกด้วยเศษ1ส่วน2 C ยกกำลัง2เรามาแก้สมการกันก็คือ A บวก B ทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ AB บวก AB บวก C กำลังสอง จะได้ A กำลังสองบวก 2AB บวก B กำลังสองเท่ากับ 2AB บวก C กำลังสอง ต่อไปก็คือจะได้ ดังนั้น เราย้ายข้างใช่ไหมคะ ก็เป็น A กำลังสองบวก 2 บวก B กำลังสองเท่ากับ C ยกกำลังสอง ฝั่งนี้ตัดกันได้ กันได้ใช่ไหมคะ โอเค ดังนั้น A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับ C กำลังสองเป็นทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ซึ่งเราใช้รูปนี้นะคะในการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ